สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรมากนะมาเก็บดอกแคนี่ เก็บไปแล้วนี่เห็นไหมเพื่อนๆทั้งสีอะไรนะสีแดงแล้วก็สีขาวอ่ะ ได้รวมๆอยู่ประมาณก็1ถุงหิ้วนี่แหละนะก็ถือว่าเยอะอยู่ไว้เอาไป ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้หรือว่าผัดกินก็ได้นะแต่ว่าผมจะเอาไปผัดกินเองนี่แหละนะไม่ได้กินกับใครหรอกเพราะว่าแต่ละคนรสชาติไม่เหมือนกัน นะครับผัดเองอร่อยเองแล้วไอ้ดอกสีแดงเนี่ยเมื่อผัดไปมันจะแบบ มันไม่ได้เป็นสีชมพูนะมันจะกลายเป็นสีแบบ ม่วงๆอ่ะเหมือนดอกอัญชันอ่ะประมาณนั้นแหละแต่ว่ารสชาติก็อร่อยเหมือนกันประโยชน์ก็เยอะนะครับประโยชน์อะไรก็ ลองไปค้นหาดูแล้วกันผมจำไม่ได้นะครับนี่ดอกแค นะครับก็เราปลูกเอาไว้นะครับก็ได้กินนะครับเห็นผลผลิตของเราแล้วก็รู้สึกดีนะครับนี่สวยงามมากเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บอีก นะครับเหลือต้นนี้ เห็นไหม อันนี้เป็นดอกแคขาวนะที่ผมได้ เอามาปลูกหลังจากนั้น เอาอันนี้เหี่ยวแล้วไม่ต้องเอานะครับเอาอันที่ มันกำลังอันนั้นอยู่ดอกแคนี้เขาว่า ถ้าต้นมันไม่ต้องไว้สูงเกินนะเขาให้ไว้พอประมาณเพราะว่า ถ้าสูงเกินไปมันก็ไม่ดีนะครับเราเก็บแล้วเราก็ต้อง เด็ดยอดมันออกนะเพราะว่าให้มันเตี้ยๆนะครับเราก็จะได้เก็บง่ายด้วย นะครับออกดอก ได้กินสม่ำเสมอแหละปลูกง่ายด้วย นะครับไม่รดน้ำก็ไม่ตาย นะครับเป็นพืชที่ ทนแล้งได้เป็นอย่างดีเลยถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยไปก็ยิ่งสวยแต่ถ้า ไม่ได้น้ำไม่ได้ปุ๋ยก็ไม่เป็นไรนะมันเป็นพืชที่แบบทนแล้งดีมากอะดอกแค นะเป็นพืชผักเป็น ผักสวนครัว ที่หลายๆคนก็รู้จักแหละนะครับนี่ ก็ได้เยอะนี่เห็นไหมถ้าเด็ดอะไรนะพูดเองลืมเอง นี่นะครับถ้าเด็ดยอดมันก็จะแตกแบบเป็นพุ่มๆอ่ะ และมันก็ไม่สูงด้วยไอ้ต้นนี้ก็ประมาณ180เท่าๆผมนี่แหละฮะเก็บง่ายนะครับไม่ต้องไว้สูง นี่เห็นไหมเหมือนตรงนี้ก็เด็ดยอด นะครับเด็ดยอดเห็นไหมเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาใหม่ นะครับไม่ต้องไว้สูงเกินอะไรเกินนะครับจะได้เก็บง่ายเหมือนต้นฝั่งนั้นนะครับก็ต้อง ทำการ ตัดยอดมันออกด้วยนะดอกแค ถ้าต้นมันสูงยอดมันสูงเราต้องหัก นะครับไม้นี้มันเป็นไม้ ต้นแคนี้เป็นไม้ที่เนื้อไม่แข็งนะมันเปราะ นี่หักอย่างนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้ก็ไม่ต้องเสียดาย นะครับเราก็เก็บดอกอะไรไป บางคน ลองเอาไปปักชำดูนะว่าจะติดไหมผมไม่เคยลองเหมือนกัน นะครับส่วนมากดอกแคนี่มันแบบเมล็ดร่วงแล้วมันก็งอกเองอะนะงอกง่ายปลูกง่ายขยายง่าย แล้วกินทันเร็วด้วยผัดกินก็อร่อยรสชาติคล้ายๆอะไร พูดไม่ถูกแต่ว่ามันอร่อยนะ ครับนี่ พืชผักปลอดสารนะครับ ปลูกเองกินเองเราก็มีความเชื่อมั่น เพราะว่าเราปลูกเองไว้กินเองนะครับมันก็ ปลอดสารเคมีอยู่แล้วนะครับแถม ปลอดภัยด้วยนี่เห็นไหม นะครับได้เยอะเลยนะไว้เอาไปผัด นะครับผัด ทีหนึ่งก็ได้กินเยอะอยู่เหมือนกัน นี่เหมือนฝั่งนี้ก็ต้อง เอาลงด้วยอย่าไว้สูง นะครับอย่าไว้สูง หักเลย นะครับนี่ นี่ นะครับ นี่ ไหน นี่นะครับก็เก็บเลยนะครับมันออกดอกต่อเนื่องแหละแต่ว่าดอกแคนี่มันเป็นแบบบานแล้วมันจะเหี่ยวเร็วนะเราต้องรีบเก็บ นะครับ 2-3 วันก็บานแล้วก็เหี่ยวอ่ะเนาะอย่างว่าเลยนะมันเป็นธรรมชาติของแต่ละต้นแต่ว่ามันก็ทำให้เราสามารถเก็บกินได้ทัน นะครับนี่ดีใจมากเลยครับเก็บกินหลายรอบแล้วนี่ นะครับเห็นไหมปลูกไปแล้วไม่สูญเปล่าบางคนว่าโอ้ปลูกทำอะไรวะแต่ที่โรงเรียนทำไมไม่ปลูกที่ตัวเองบ้างถ้า ปลูกที่ตัวเองก็ได้ไหมก็ได้นะครับแต่อยากปลูกที่โรงเรียนใครมีปัญหาไหมก็ไม่มีปัญหานะครับนี่เห็นไหม นะครับมีความสุขทั้งครูทั้งนักเรียน นะครับไม่ใช่ปลูกที่นี่แล้วไม่ได้กินที่ไหนตัวปลูกที่ไหนก็เหมือนกันแหละนะครับถ้าหากเรา มีเวลาดูแลดีกว่าไปปลูกทิ้งไว้เพาะทิ้งไว้ นะครับอันนั้นไม่มีประโยชน์หรอกนะครับดีกว่าไปปลูกทิ้งไว้แบบ ไม่ดูแลสงสารต้นไม้นะทุกคนเราปลูกแล้วเราก็ต้องมีเวลาดูแลทำอะไรเราก็แบบ นะปลูกพอแต่ที่เราสามารถดูแลได้นะครับถ้าปลูกเยอะเกินไป เราก็จะยุ่งนะครับไม่มีเวลาดูแลอย่างทั่วถึง นะครับทำให้แบบงานเยอะไปอีกนะครับปลูกเท่าที่เรา สามารถดูแลได้นะครับเมื่อ นะครับเราทำไปแล้วเราก็จะมีความสุขนะครับเนาะนี่เสร็จแล้วครับเพื่อนๆได้ดอกแค1ถุงนะครับไว้ไปผัดกิน นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ